นะทีนี้เรามาดูตัวอย่างต่อไป นะตัวอย่างนี้เนี่ยนะคะจริงๆก็ไม่อยากจะวาดรูปให้ดูก่อนนะเหมือนชี้นำเนาะแต่เดี๋ยวครูวาดรูปไม่สวยนะก็เลยใส่รูปมาให้ด้วยนะคะจะได้ดูง่ายนะ เรามาดูว่าให้หาพื้นที่ของบริเวณที่ปิดล้อมด้วยเส้นนี้กับเส้นนี้ จริงๆไม่ได้เส้นโค้งนะต้องเป็นเส้นเฉยๆใช่ไหม โอเคไหมคะ นะทีนี้เราจะเห็นว่าเรามี2เส้น เส้นแรกเป็น absolute value เส้นที่2ก็เป็นเส้นตรง นะเรามาดูเส้นที่เป็น absolute value ซะก่อน เราก็บอกว่า y เนี่ยเท่ากับ absolute x ลบ1ลบด้วย2เพราะเราก็จะต้องมาพิจารณาก่อนว่า absolute ของ x ลบ1ตัวนี้มีค่าเป็นอะไร ครูก็บอกว่าเขาจะเป็นลบตัวหนึ่งเมื่อ x ลบ1ตัวเนี้ย น้อยกว่า0แล้วก็เป็นบวก เมื่อ x ลบ1ตัวเนี้ยมากกว่า0นะแล้วก็เราบอกว่าเท่ากับอยู่ที่ไหนก็ได้ ถูกไหมเพราะพอเราจะมาใส่ในค่าของ y ตัวนี้ก็จะเป็น นะ ก็ต้องแยกเป็น2ช่วง ถูกไหมคะ นะ absolute x ลบ1ก็จะถูกแทนเมื่อ x ลบ1น้อยกว่า0 x ลบ1น้อยกว่า0แสดงว่า x น้อยกว่า1เพราะในวงเล็บนี้ก็จะแทนด้วยลบของ x ลบ1แล้วก็ลบด้วย2เมื่อ x น้อยกว่า1นี่เราถอดความหมายของ absolute value นะคะ นะ อีก ชิ้นหนึ่งนะคะก็ต้องเป็น x ลบ1มากกว่าหรือเท่ากับ0นั่นแปลว่า x ตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับ1ถูกไหม นะ สีเขียวนี้ นะคะ ก็คือ x น้อยกว่า1สีฟ้านี้ก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ1นะผลค่าของฟังก์ชันเขาก็จะเป็น x ลบ1แล้วก็ลบ2ถูกไหมเราแทนค่า absolute value จาก absolute x ลบ1เนี่ยนะคะก็ออกมาได้เป็นลบ x ลบ1กับ x ลบ1ตามเงื่อนไขของ x นะเพราะครูเขียนให้อยู่ในรูปที่สวยงามซะก่อนครูก็บอกว่าตัวนี้เป็นอะไรคะ ลบ x ลบ1ถูกไหม ใช่ไม่ใช่ตัวบนน่ะตัวบน นะลบ x บวก1ลบ2ก็จะเป็นลบ x ลบ1เมื่อ x น้อยกว่า1แล้วก็เป็น x ลบ3เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ1โอเคไหมเราจะวาดกราฟตัวแรก นะครูก็บอกว่าเมื่อ x น้อยกว่า1ใช่ไหม1อยู่ที่นี่ เมื่อ x น้อยกว่า1เขาคือฟังก์ชันลบ x ลบ1เพราะถ้า x เป็น1อ่ะเขาจะเป็นลบ2ถูกไหมเรากำลังดูเส้นบนนะ ถ้า x เป็น0เขาก็จะเป็นลบ1แล้วก็เป็นสมการเส้นตรง โอเคไหมนะทีนี้ถ้าเรามาดูที่ x มากกว่าหรือเท่ากับ1ถ้า x เป็น1เขาก็คือลบ2ถ้า x เป็น3สมมติเขาก็คือ0แล้วเราก็ลากให้เป็นสมการเส้นตรง เพราะตัวนี้คือ y เท่ากับ absolute x ลบ1แล้วก็ลบด้วย2นะทีนี้ อีกเส้นหนึ่งก็คือ y เท่ากับเศษ1ส่วน5ของ x บวก1ใช่ไหมคะ เราก็ลองดูว่าถ้า x เป็นลบ1เขาคือ0ถ้า x เป็นอะไรที่จะคำนวณได้ง่ายถ้า x เป็น4เขาก็จะเป็น1เพราะเราก็ลากเส้นตรงเส้นนี้ได้ โอเคไหม นะทีนี้ครูจะแอบส่วนที่เราคำนวณตัวนี้ไปให้เป็นตัวเล็กๆนะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะมาหาพื้นที่ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาหาจุดตัดซะก่อน จุดนี้ก็คืออะไรอ่ะ x เป็นลบ1 0จุดยอดตัวนี้คือ1ลบ2แล้วก็จุดตัวนี้ก็คือ4 1โอเคไหมอย่างน้อยต้องหาจุดตัดก่อน นะ แล้วเราก็มาสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้า ในแนวที่ตั้งฉากกับแกน x เราก็จะเห็นว่าเราลากมาเรื่อยๆเนี่ยนะคะ จนมาถึงที่ x เท่ากับลบ1หลังจากนี้ไปเนี่ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เป็นคนละฟังก์ชันอีกแล้วใช่ไหม ใช่ไม่ใช่เป็นอีกคู่หนึ่งละ นะเพราะอะไรเพราะถ้า x น้อยกว่า1ฟังก์ชันนี้คือลบ x ลบ1 y เท่ากับ แต่ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ 1 ฟังก์ชันนี้คือ y เท่ากับ x ลบ3จะไม่ใช่จากที่เราทำงานเอาไว้ก่อนแล้วเนี่ยนะคะนะตัวนี้คือเราถอดความหมายของ absolute value เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเราก็จะต้องแบ่งการพิจารณาเป็น 2 ช่วงนะฝั่งซ้ายก็ให้เป็น a1 ฝั่งขวาก็ให้เป็น a2 โอเคไหมเราจะบอกว่าพื้นที่ที่ต้องการเท่ากับ a1 บวก a2 เราดูไปทีเดียวเลยนะคะ เราก็บอกว่า a1 มีค่าเป็นอะไร integrate เทียบกับ x เราก็ไล่จากซ้ายไปขวา เพราะ x ตัวนี้คือลบ1ไปจนถึงตัวนี้ก็คือ 1 เพราะ integrate ตั้งแต่ลบ1ถึง 1 ฟังก์ชันคืออะไร ก็เอาเส้นบนลบเส้นล่าง เส้นบนนี้ y เท่ากับเศษ1ส่วน5ของ x บวก1เพราะฉะนั้นเส้นบนก็คือเศษ1ส่วน5ของ x บวก1แล้วก็ลบด้วยเส้นล่าง เส้นล่างก็คือเส้นด้านนี้ y เท่ากับลบ x ลบ1เพราะตัวนี้ก็จะเป็นลบ x ลบ1 dx โอเคไหมนี่คือ a1 นะเสร็จแล้วเรามาดูที่ a2 บ้างนะ a2 คือ integrate ตั้งแต่ไหนถึงไหน เราก็ดูว่าเราไล่จากตรงนี้ x เป็น 1 ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง x เป็น 4 เพราะเราก็ integrate ตั้งแต่ 1 ถึง 4 โอเคไหม dx นะ dx โอเคไหมนะแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยเราต้องการฟังก์ชันความสูงก็คือเอาเส้นบนลบเส้นล่าง เส้นบนนี้ก็คืออะไรคะ1ส่วน5ของ x บวก1เพราะตัวนี้ก็จะเป็นเศษ1ส่วน5ของ x บวก1แล้วก็ลบด้วยเส้นล่าง ก็คือเส้นนี้ เส้นนี้คือ y เท่ากับ x ลบ3เพราะเราก็จะบอกว่าตัวนี้คือ x ลบ3โอเคไหมคะนะด้วยความหมายของ absolute value ทำให้ฟังก์ชันเนี่ยนะคะถูกแบ่งออกเป็น2ฟังก์ชันที่ x เท่ากับ1 โอเคไหมเพราะตัวนี้ครูก็บอกว่าอันนี้เป็นสมการที่ 1 ตัวนี้เป็นสมการที่ 2 แล้วเราก็จะหาอินทิเกรตของ 2 ตัวนี้ นะแล้วก็สุดท้ายก็ได้พื้นที่ออกมา จับมาบวกกันแล้วก็ได้พื้นที่ออกมา โอเคนะคะนะแล้วก็ค่อยๆทำไปเนาะ เรามาดูที่ A1 ก่อน นะ A1 ก็คือพื้นที่นี้ นะพื้นที่นี้คือ A1 ตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ อินทิเกรตลบ1ถึง1 1ส่วน5 x บวก1ส่วน5บวก x บวก1 dx เพราะตัวนี้ก็คือ อินทิเกรตลบ1ถึง1 6ส่วน5 x บวกด้วย6ส่วน5 dx ใช่ไหม เพราะตัวนี้เป็น6ส่วน5 x กำลัง2ส่วน2บวกด้วย4ส่วน5 x โดยที่อินทิเกรตตั้งแต่ลบ1ถึง1ตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราตัด 2 2 3 6 นะคะ ก็จะได้เป็น เศษ3ส่วน5คูณ1บวกด้วย4ส่วน5คูณ1นี่คือเราแทน1เข้าไป ลบด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ3ส่วน5ลบด้วย4ส่วน5ถูกไหมแทนค่าเป็นลบ1เข้าไป เพราะตัวนี้ก็จะเป็น3ส่วน5ลบ3ส่วน5ก็จะเป็น0ก็จะได้เป็น8ส่วน5ที่เหลือก็จะเป็น4ส่วน5บวกกับ4ส่วน5ก็ได้8ส่วน5เพราะฉะนั้น a1 มีค่าเท่ากับ8ส่วน5โอเคไหมครูให้เป็น1ดาว เสร็จแล้วเรามาดู a2 บ้าง a2 เนี่ยจะอินทิเกรตตั้งแต่1ถึง4ใช่ไหมก็คือด้านนี้ นะตัวนี้คือ a2 เราก็บอกว่าเขาคืออินทิเกรต1ถึง4 1ส่วน5 x บวก1ส่วน5ลบ x บวก3 dx โอเคไหมนะต้องระวังครูด้วยนะคะ ครูจะทำเร็วนะ เพราะจะสะเพร่าได้นะ1ส่วน5 x ลบ x ก็คือลบ4ส่วน5 x บวกด้วยเท่าไหร่16ส่วน5 dx ใช่ไหมตัวนี้ก็คือ ลบ4ส่วน5 x กำลัง2ส่วน2บวก16ส่วน5 x ขอบเขตตั้งแต่1ถึง4เพราะตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ 2 2 4 ตัวนี้ก็คือลบ2ส่วน5คูณ16บวกด้วย16 4 64ส่วน5ลบด้วยแทนด้วย1เข้าไปใช่ไหมคะก็คือลบ2ส่วน5บวกด้วย16ส่วน5แต่แล้วตัวนี้ได้เท่าไหร่คะส่วน5หมดเลยใช่ไหม64ลบ32ก็เหลือ32แล้วก็2กับ16ก็เป็นลบ14ตัวนี้ก็จะได้เป็น12ลบ4เหลือ8 18ก็คือ18ส่วน5เพราะฉะนั้น a 2เท่ากับ18ส่วน5ตัวนี้เป็นสมการ2ดาว นะเสร็จแล้วเราก็บอกว่า จากดาวและ2ดาว จะได้พื้นที่ที่ต้องการเนี่ย นะเท่ากับ a 1บวกด้วย a 2 a 1เราได้8ส่วน5 a 2ได้18ส่วน5ซึ่งเขาเป็นเท่าไหร่26ส่วน5นี่คือคำตอบ นะต้องไปเช็คตัวเลขครูด้วยนะคะบางทีครูทำเร็วอาจจะไม่ถูก มีผิดพลาดไปบ้างนะ เช็คตัวเลขให้ครูด้วยนะคะ โอเคนะคะเรามาดู ตัวอย่างต่อไป นะ เราจะหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ 3x พาราโบลาต้องเขียนได้นะคะ นะบนช่วง0ถึง3เพราะบริเวณก็คือบริเวณที่เราแรงเงา โอเคไหม นะ เราก็บอกว่าก่อนอื่นเราจะต้องหาจุดตัดซะก่อน นะกับแกน x แกน x ก็คือแกนนี้ เพราะจุดตัดตัวนี้ก็คืออะไรคะ0 0อันนี้ต้องคำนวณต้องวาดรูปด้วยนะคะนะ แล้วก็จุดนี้อะไรคะ ถ้า x 3 y ก็0ใช่ไม่ใช่ ดูจาก f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ 3x นะ แล้วครูก็บอกว่าเราต้องสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช่ไหมแล้วก็หยิบมา1เส้นหาความสูง ความสูงก็คืออะไรอ่ะ เส้นบนลบเส้นล่าง เส้นบนตัวนี้นะคะเราบอกว่าเส้นนี้คือเส้นอะไร เส้นนี้คือเส้นอะไร y เท่ากับ0ใช่ไหมเป็นแกน x ก็คือเส้น y เท่ากับ0เพราะในที่นี้เราก็จะบอกว่าพื้นที่เนี่ยมีค่าเท่ากับ integrate นะ x ตั้งแต่0ถึง3 0ถึง3นะแล้วก็เราจะหาความสูงใช่ไหมก็ต้องเอาด้านบนลบด้านล่างก็จะได้ความสูงนะ fx ลบ gx ซึ่งด้านบนเนี่ย y เท่ากับ0ลบด้วยตัวล่าง y คืออะไร คือ x กำลัง2ลบ 3x แล้วก็ dx โอเคไหมนะสิ่งที่ต้องการก็คือเขียนสมการนี้มาให้ได้นะถ้าสมมุติว่าครูให้โจทย์แล้วครูก็บอกว่าโดยไม่ต้อง integrate นะแค่นี้ก็พอนะแต่ถ้าครูไม่ได้บอกก็คือต้อง integrate ต่อให้เสร็จนะคะนะตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ integrate 0ถึง3 3x ลบ x กำลัง2 dx ใช่ไหมตัวนี้ก็เป็น 3x กำลัง2ส่วน2ลบด้วย x กำลัง3ส่วน3มีค่าตั้งแต่0ถึง3นะเราก็ทำคล่องแล้วเนาะตัวนี้ก็จะเป็น3 3 9เอา3เข้าไปแทนนะคะ3 3 9 9 3 27ส่วน2ลบด้วย27ส่วน3เพราะตัวนี้27 1ส่วน2ลบ1ส่วน3ตัวนี้ได้เท่าไหร่27 1ส่วน6 3 2 6 3 9 27เพราะตัวนี้มีคำตอบเป็น9ส่วน2ตารางหน่วยโอเคไหมนี่คือคำตอบนะที่สำคัญก็คือเขียนสมการตั้งต้นเนี้ยให้ได้โอเคไหมแล้วก็ integrate ก็ว่ากันไปนะก็ต้องทำให้รอบคอบนะคะมาดูข้อนี้ จงหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ 3x กับแกน x บนช่วงลบ2ถึง3นะอันนี้เพื่อความรวดเร็วครูก็จะวาดกราฟให้ได้กราฟรูปนี้ x กำลัง2ลบ 3x นะเราก็จะรู้ว่าอันนี้เป็นพาราโบลาหงายใช่ไหมแล้วเราก็หาจุดตัด x กำลัง2ลบ 3x ก็คือตัดที่0 0 ถ้า x เป็น 3 y ก็คือ 0 ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือกราฟข้อเดียวกัน กราฟเดียวกันกับข้อเมื่อกี้ใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนก็คืออะไร บนช่วงลบ2ถึง3เพราะพื้นที่ก็คือบริเวณที่แรงเงา โอเคไหมคะนะถามว่าในที่นี้เนี่ยนะคะ เราก็ลองลากสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบ่งชิ้นนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าย่อยๆ เห็นไหม เขาก็จะอยู่ระหว่างอะไรคะ ด้านบนเนี่ยคือเส้นโค้งพาราโบลากับแกน x ซึ่งเรารู้ว่าแกน x ตัวนี้เนี่ยนะคะ คือเส้นตรง y เท่ากับ 0 เรามาดูต่อนะก็คือถ้า x มีค่ามากกว่า 0 เขาก็จะเป็นอะไรคะ เป็นกราฟที่อยู่ระหว่างเส้นตรงกับพาราโบลา ถูกไหม เมื่อกี้นี้เป็นพาราโบลากับเส้นตรง อันนี้เป็นเส้นตรงกับพาราโบลา ไม่เหมือนกันละ เพราะเราก็จะต้องแบ่งช่วงของการอินทิเกรต เราให้บริเวณนี้เนี่ยเป็น a1 แล้วเราก็ให้บริเวณนี้เนี่ยนะคะเป็น a2 โอเคไหม ตัดกันที่ไหน ตัดกันที่จุด 0 0 โอเคไหม เราจะอินทิเกรตตั้งแต่ลบ2ถึง0 นี่รูปหนึ่ง กับ0ถึง3อีกรูปหนึ่งนะเดี๋ยวครูแรงเงาให้สักนิดหนึ่งนะ จะได้ไม่งงนะ ในรูปแรกก็คืออันนี้นะสีส้ม รูปที่2เอาสีฟ้าเนาะนะเราจะอินทิเกรต2รูปเพราะว่าอยู่เป็นคนละคู่ใช่ไหมคะ สมการเดียวกันแต่ว่าคนละคู่นะเราก็บอกว่าพื้นที่ที่ต้องการเนี่ยนะคะ จะมีค่าเท่ากับ a1 บวกด้วย a2 a1 คืออะไร อินทิเกรตตั้งแต่ลบ2ถึง0 เพราะตัวนี้ก็จะเป็นลบ2ถึง0 dx ใช่ไหม แล้วก็กราฟตัวที่มากกว่าคือพาราโบลา fx เท่ากับ x กำลัง2ลบ 3x เพราะตัวนี้จะเป็น x กำลัง2ลบ 3x แล้วก็ลบด้วยเส้นล่าง เส้นล่างคืออะไร y เท่ากับ0 เพราะตัวนี้ก็คือลบด้วย0 นี่คือ a1 นะเสร็จแล้วเรามาบวกด้วย a 2 a 2ก็คือตั้งแต่ไหนถึงไหน 0 ถึง 3 ใช่ไหมก็เป็น integrate ตั้งแต่ 0 ถึง 3 dx แล้วฟังก์ชันของการ integrate ก็คือดูความสูงใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเส้นบนลบเส้นล่าง เส้นบนคือเส้นตรง y เท่ากับ 0 แล้วก็ลบด้วยเส้นล่าง เส้นล่างตัวนี้ก็คือพาราโบลา x กำลัง2ลบ 3x เพราะตัวนี้ก็จะลบด้วยพาราโบลา x กำลัง2ลบ 3x โอเคไหมแล้วก็ค่อยๆ integrate ออกมานะเดี๋ยวครูทำให้ตัวเล็กๆ แล้วจะ integrate ให้เสร็จเลยนะ เดี๋ยวต่อไปอาจจะไม่ integrate แล้วก็ได้นะถือว่า integrate กันคล่องละได้ไหม ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ x กำลัง3ส่วน3ลบ 3x กำลัง2ส่วน2ตั้งแต่ลบ2ถึง0แล้วก็บวกด้วยลบ x กำลัง2ลบ x กำลัง3ส่วน3บวกด้วย 3x กำลัง2ส่วน2ตัวนี้คือ0ถึง3เพราะตัวนี้เราแทนด้วย0ก่อนใช่ไหมแล้วก็ลบด้วย2 4 2 8ลบ8ส่วน3ลบด้วย6ใช่ไหมใช่นะแล้วก็มาบวกด้วยตัวนี้แทนด้วย3ลบ9บวกด้วย9ส่วน2แล้วก็ลบด้วย0โอเคไหมนะเพราะตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่8ส่วน3บวก6ลบ9บวกด้วย9ส่วน2ก็คือ8ส่วน3บวก9ส่วน2ลบ3ใช่ไหมอ่ะ3 2 6 8 2 16บวก9 3 27ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ2 3 43ส่วน6 43ส่วน6ลบ3 43ลบ18ส่วน6 43ลบ18ตัวนี้เป็น5 2ก็คือ25ส่วน6โอเคไหมก็ประมาณนี้นะเราได้พื้นที่นะเป็น25ส่วน6โอเคไหมคะนะส่วนนี้ก็เป็นทดเลขนะครูก็ทำไปพร้อมกับพวกเราเนี่ยนะคะจะได้คิดไปพร้อมกันนะไม่งั้นถ้าให้แสดงวิธีทำให้เสร็จนะก็มันก็ไม่สนุกเนาะนะไม่งั้นครูก็อ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมคะนะมันก็คิดไปด้วยกันนี่แหละนิสิตก็คิดตามครูด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าครูคิดผิดตรงไหนหนูก็จะได้ครูคิดผิดอีกแล้วใช่ไหมนะโอเคนะ